มีแมลงวันนะครับ ติดใยแมงมุม เราควรจะวาดแมงมุมใช่ไหมเอ่ย มากินเหยื่อนะครับผมฟ้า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 ประมาณนี้ เรียบร้อยโดนห่อไปเลย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปะนะครับกับเกม Just Draw วาดภาพสิ่งที่หายไปกันใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม แม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้เล่นเป็นโหมดยางลบอันนี้นะครับ ที่จะต้องลบสิ่งที่ไม่จำเป็นนี่ให้หายไป แต่สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็จะกลับมาเล่นโหมดการวาดภาพกันต่อนะครับผม มาดูกันสิว่าสิ่งที่หายไปวันนี้นะครับ จะมีอะไรกันบ้างเอ่ย แล้วเราจะสามารถแก้ปัญหากันได้ขนาดไหนนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นี่ในการคิดแก้ปัญหาวาดรูปในวันนี้ กดหรือยังเอ่ย อย่าลืมกดกันนะสำหรับในตอนนี้ก็เริ่มเล่นกันเลยเถอะ อย่ามัวเสียเวลา โอ้โห ตอนนี้นี่อยู่กับเลเวล 44 นะครับ รู้สึกว่าจะแอบเล่นไปสัก 2 เลเวลใช่ไหม จากใน part ที่ 1 เอาละเจ้าเด็กคนนี้นะครับกำลังแบบว่าส่องกล้องดูดาวแต่ว่าไม่เห็นดาวสักดวง นี่เราจะวาดดาวให้แบบนี้ครับผมเฮ้ยเอ้าไม่ใช่งั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าต้องวาดเป็นกลมๆแบบนี้ปึ๊บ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 ก็ยังไม่ใช่นะครับ นี่วาดตรงนี้ไปเลย เห็นดาวไหมเอ่ย เอ้าไม่ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะลองวาดแบบว่าเป็นดวงจันทร์นะครับ แบบนี้นะครับผม ดูสิได้ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะครับ สงสัยมันจะเล็กเกินไป มา ถ้าแบบนั้นนะครับ นี่ดวงใหญ่ไปเลยฟึบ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 เอ้าได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย กว่าจะได้นะครับผม โคตรจะนาน ด่านนี้นะครับ มีสามเหลี่ยมกับอะไรเอ่ย เราต้องวาดเป็นยังไงดีนะ กลมๆหรือเปล่า คราวนี้ฟึบไม่ใช่ครับผม แล้วก็มีอะไรเอ่ยแบบนี้ล่ะปึ๊บก็ยังไม่ใช่นะครับ ยังไงดีนะ ถ้าทางจะไม่ง่ายนะครับผม งั้นขอลองเป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มา สามเหลี่ยมอะไรเอ่ยเฮ้ยชึบเอา A บวกเลยครับ แม่ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้โห ขาขาดเลยเหรอคราวนี้ เราก็จะขอวาดเป็นโอ้โห แม่เป็นสีเนื้อแบบนี้ปื๊ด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 3 นิ้วปึ๊บอุดเอาไว้ฟับ มีขาเพิ่ม <laughs> แม่งอกออกมาเหมือนหางจิ้งจก โอ้โห นอนไม่ค่อยจะพอเลยตอนนี้ ไหนดูสิ สิ่งที่วาดนี่เป็นสีดำแบบนี้งั้นเหรอ แสดงว่าควรจะมีไอเดียนะครับ แบบนี้หรือเปล่าเอ่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มีความคิด ไม่ใช่นะครับผม ยังไงกันดีนะ หรือว่าเป็นแบบนี้เพื่อให้นอนหลับปึ๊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 บไม่ใช่ครับผม หรือว่าเจ้าคนนี้นะครับ ต้องการกาแฟสักถ้วยหนึ่ง แบบนี้ได้ไหมเอ่ย ฟึบฟึบเฮ้ย มีแรงสู้แล้วโว้ยแม่ดูหน้าตาสิครับฮึนี่มันโกฟุตบอลนี่หว่าอย่างนี้นะครับเราควรจะมีลูกฟุตบอลอยู่แบบนี้ไม่ใช่ครับผมหรือว่าควรจะอยู่ตรงนี้ วาดให้มันอยู่ตรงไหนดีเฮ้ยชึบไม่ใช่ครับผมมาลองวาดอยู่ทางนี้นะครับเอ้า เข้าประตูปะโถเอ้ยฮึ password คืออะไรเอ่ยจะว่าไปเล่นคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าไม่มีคีย์บอร์ดเอาละเราจะวาดคีย์บอร์ดให้ตรงนี้เองป๊าบเรียบร้อยปะด่านถัดไป ดูสิอุ๊ยมองไม่เห็นโอ้โหอะไรเนี่ยไม่ใช่สินี่มันภูเขาหรือเปล่าเอ่ยกำลังจะชนแล้ว แล้วเราควรจะวาดอะไรกันดีนะหุยนี่อะไรนะ ไม่ใช่ครับผมสีแดงๆหรือว่าควรจะลบหน้าจอตรงนี้ปึ๊บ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 ไม่ใช่ครับผม จะว่าไปเอานิ้วชี้อะไรอยู่นะตอนนี้ลองวาดตรงนี้ดูสิ เฮ้ยกระโดดล่มออกมาได้โอ้โหคำใบ้ก็คือนิ้วที่ชี้เมื่อกี้นะครับเอาละโอ้โห มีเฟรนช์ฟรายนะครับผมเจ้าคนนี้นี่น่าจะเป็นคนที่กินจุน่าดูเราขอวาดเป็นนี่แฮมเบอร์เกอร์นะครับผมปื๊ดปื๊ดรอแป๊บรอแป๊บมารับรองว่าอร่อยอร่อยอย่างแน่นอนนี่ครับผมฟรึบ จริงด้วยโอ้โห โอ้ยนี่มันกระถางต้นไม้นะครับที่ไม่มีดอกไม้ใช่ไหมนี่เดี๋ยววาดให้ครับผมนี่รับรองว่าสวยงามฟับเอ้าไม่ใช่งั้นล่ะหรือว่าเป็นดอกแบบนี้ฟึบไม่ใช่นะครับมันก็ควรจะเป็นดอกไม้สิจริงไหมปึ๊บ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 ยังไม่ใช่อีกนะแสดงว่าเราควรจะวาดดอกไม้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับปึ๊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 บ แบบนี้ สุดยอดครับผม นี่มันมีแมลงวันนะครับติดใยแมงมุม แสดงว่าตอนนี้นี่เราควรจะวาดแมงมุมใช่ไหมเอ่ยมากินเหยื่อนะครับผมโอ้โหโคตรน่ากลัวฟ้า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  ประมาณนี้ เรียบร้อยโดนห่อไปเลยอุ๊ยนกฮูกหลับในช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะลองวาดเป็นนี่อะไรวะเนี่ยพระอาทิตย์หรือดวงจันทร์หรือเปล่านะปึ๊บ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 ลองดูสิไม่ใช่ครับผมพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวฟับฟับไม่ใช่นะครับคิดไม่ออกจริงๆเอาเป็นว่าลองวาดให้มันใหญ่ๆแบบนี้เอ้าตื่นครับผมโอ้โห เฮ้ต้องการ แว่นตานะครับที่แตกหายไปวืบปึ๊บเอ้าไม่ใช่งั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนะอ๋อ พอจะรู้แล้วดวงตาอันนี้นะครับเป็นแบบว่าสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นนะครับน่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยเฮ้ย โอเค <laughs> แว่นตาอะไรวะเนี่ย แปลกเหลือเกิน นี่มันแต่งตัวคล้ายๆกับกะลาสีเหลือ มีแก้วน้ำนะครับ แสดงว่าขาดขวดหรือเปล่าเอ่ย นี่ ประมาณแบบนี้ฮึบ สุดยอดนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอาละเลเวล57 โอ้โห ฟังเพลงเสียงดังเหลือเกิน ควรจะทำยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าแบบนี้นี่กากบาทได้ไหม ไม่น่าจะใช่ นี่ อุดรูลำโพงฟึบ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 ไม่ใช่ครับผม เอาค้อนทุบแล้วกัน นี่ มีค้อนครับผม ก็ยังไม่ใช่นะ เราควรจะวาดตรงไหนกันดีนะ หรือว่าจะเป็นการใส่หูฟังให้กับเจ้าคนนี้นะครับ ฟังเพลงไปเลยคนเดียว แบบนี้ครับผม ยอดเยี่ยม ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน นี่มันเป็นขวดที่น่าจะขาดแก้วน้ำกันสินะ ปั๊บปั๊บไม่ใช่ครับผม หรือว่าต้องมีน้ำอยู่ข้างใน ไม่ใช่นะครับ ยังไงดีเอ่ย ปุ๊บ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  ก็ยังไม่ใช่ ลองวาดให้มันแบบว่าดีๆหน่อยสิเฮ้ยจ๊บไม่ใช่ครับผม หรือว่าเราจะวาดแก้วผิดลักษณะเอ่ย นี่ควรจะเป็นแก้วไวน์นะครับผม ใช้ได้ โอ้โห ร้อนเหลือเกิน แม่ตอนนี้นี่มีชายคนหนึ่งติดเกาะนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้ อ๋อ แสดงว่าควรจะวาดต้นไม้นะครับผม เพื่อมีร่มเงา แม่เกาะบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่มีต้นไม้เลยสักต้น เย็นขึ้นแล้ว โอ้โห คนนี้นี่นอนหลับงั้นล่ะ ปกตินะครับ ข้างๆหัวเตียงนี่น่าจะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ นี่ ลองวาดให้เป็นแบบนี้ ฟึบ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  ตื่นครับผม โอ้โห กระต่าย ท่าทางจะหิวน่าดู อยากจะกินแครอทหรือเปล่าเอ่ย นี่รู้สึกว่าจะเป็นสีที่ถูกต้องนะครับ ปั๊บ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  ทำไมยังไม่ใช่วะเนี่ย แบบนี้ มีลวดลายซะด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อัศวินนะครับ จะมาปราบเจ้าปีศาจงั้นล่ะ เราควรจะวาด อาวุธให้กับชายคนนี้งั้นสินะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่วาดดาบครับผม จิ้มตาย <laughs> โอเค โอ้โห ด่านนี้นี่ไม่น่าจะยาก แม่เป็นแมวที่ไม่มีหูอีกอันหนึ่ง มา ยอดเยี่ยม แม่เกือบจะหูพิการ เอ้ย ไอเด็กคนนี้ดิร้องไห้ครับผม เราควรจะวาดอะไรดีเอ่ย วาดลิ้นงั้นล่ะ ไม่น่าใช่ หรือว่าจะวาดลูกตานะครับผม ให้ยิ้มแบบนี้ก็ยังไม่ใช่ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะ สำหรับโหมดนี้นี่เป็นโหมดวาดรูปนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่เราควรจะสร้างสิ่งที่ทำให้เด็กคนนี้นี่หยุดร้องไห้นะครับ โดยการให้กินลูกอมละกันนะแบบนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับ หรือว่าต้องเป็นอมยิ้มกลมๆแบบนี้ ยอดเยี่ยม เฮ้ย โคตรจะยากสำหรับในโหมดนี้ นี่มันอะไรนะเหมือนจะเป็นนักเพาะกายใช่ไหมเอ่ย คนนี้นี่อยากจะได้อะไรกันนะ ที่ยกน้ำหนักหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ เอ้า ใช่จริงด้วย โอ้ <laughs> วาดออกมาได้ทุเรศเหลือเกินเมื่อกี้นี้เป็นหุ่นยนต์ที่ลูกตาไม่ครบเดี๋ยววาดให้ครับผมโอ้โห สมบูรณ์แบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหอะไรเนี่ยฉันอยากจะดูฟุตบอลไม่ใช่รายการแบบนี้เราควรจะวาดรีโมทนะครับผมเอ้าไม่ใช่งั้นล่ะเอาใหม่นะครับสงสัยว่าจะวาดออกมาไม่ดีแบบนี้หรือเปล่า เปลี่ยนช่องเรียบร้อยโอเคนะครับ5 4 3 2 1อ๋อรู้แล้วเราควรจะวาดปุ่มนะครับเพื่อให้เจ้าคนนี้นี่สามารถกดปุ่มได้เอ้าไม่ใช่งั้นล่ะหรือว่าต้องเป็นปุ่มที่ใหญ่กว่านี้ประมาณนี้ ยังไม่ใช่นะครับเอาให้ใหญ่โตไปเลยนะครับแบบนี้ ปึ๊บเรียบร้อยปล่อยจรวดสู่อวกาศโอ้โห มีชายคนหนึ่งกำลังตกปลานะครับเราควรจะวาดปลาใช่ไหมเอ่ยนี่มีปลาให้ชายคนนี้ตกอยู่ที่ตรงนี้ เรียบร้อยไปกันต่อนะครับมาถึงด่านที่70กันแล้วอุ้ยหายใจไม่ออกไหนดูสิ สีแดงๆงั้นล่ะหรือว่าเราควรจะวาดหน้ากากออกซิเจนนะครับให้กับคนนี้ปึ๊บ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 ไม่ใช่นะครับผมนี่หน้ากากสน็อกเกอร์ จริงด้วย <laughs> แม่ไม่มีท่อนี่หายใจไม่ออกนะครับนี่มันปีศาจความคิดงั้นล่ะแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องเป็นฝ่ายที่ดีนี่ฝ่ายเทวดาครับผมมีปีกซะด้วยแบบนี้ เอาละ หายไปแล้วเจ้าปีศาจดูสิอุ้ยนี่มันชายติดเกาะอยากจะได้อะไรเอ่ยสีดำๆมานี่ครับผมพระอาทิตย์ไม่น่าจะใช่หรือว่าจะเป็นแพนะครับผมก็ยังไม่ใช่นะครับ มองหาอะไรกันนะหรือว่าจะเป็นเกาะแห่งใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บก็ยังไม่ใช่หรือจะเป็นเรือที่ผ่านเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมนี่เป็นเรือแบบนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเอ้ยช่วยฉันด้วยโอ้โห เอาละคนนี้นี่มีดวงตาแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ขอวาดเพิ่มให้ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินนี่มันเป็นลำแสงที่ฉายนะครับเพื่อเรียกเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมเอ่ยนี่ต้องเป็นแบทแมนนะครับผมโอ้โหแบทแมนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยถูกต้องโอ้โหคนนี้อีกแล้วคราวนี้นี่อยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าอะไรเอ่ยวาดอาหารไม่ใช่แบบนี้ถ้าดูจากหมวกที่กำลังใส่นี่น่าจะเป็นปาร์ตี้หรือไม่ก็วันเกิดนะครับผมเราควรจะวาดนี่เค้กวันเกิดปั๊บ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 มีไฟด้วยเฮ้ยเฮ้ย ใช้ได้แม่เป่าเทียนซะด้วยนะโอ้โห เอาแหวนให้กับผู้หญิงคนนี้แต่ดูเหมือนว่าจะขาดอะไรไปรู้และควรจะเป็นเพชรแบบนี้ฮึบเอ้าไม่ใช่ล่ะหรือว่าจะเป็นกลมๆหรือเปล่าเอ่ยยังไม่ใช่สงสัยยังใหญ่ไม่พอนี่โอ้โหใหญ่ไปขนาดนี้ เฮ้ย อุ้ยชอบเลยแบบนี้ แม่ใส่กล่องมาได้ไงวะเนี่ย เอาละนี่ก็คือยมทูต และนี่ก็เป็นหน้าตาของยมทูตหรือเปล่าเอ่ย นี่แบบนี้ไม่ใช่นะครับ หรือว่าจะเป็นหัวกะโหลกมา ลองดูซิปึ๊บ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 เดี๋ยวผมปั๊บปั๊บ ใช่จริงด้วย โอ้โหโคตรน่ากลัว นี่มันกุญแจที่ยังไม่ถูกไขนะครับ แสดงว่าเราควรจะวาดนี่แบบนี้ เอ้า ยังไม่ใช่เหรอ เอาใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บนี่ แบบนี้ละกัน กุญแจครับผมฟึบ ปลดล็อกเรียบร้อย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นที่เป่า ลูกโป่งหรือว่าอมยิ้ม ไม่ใช่นะครับ หรือว่าจะเป็นไม้กระทาของเหล่านางฟ้านะครับ ถ้าแบบนี้นี่ควรจะเป็นรูปแบบไหนดี นี่ เท่าที่เคยเห็นนะครับผม เป็นดาวแบบนี้ ฟึบฟึบ จริงด้วย เอาละตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นเตียงที่ใหญ่นิดหนึ่ง เราควรจะวาดหมอนอีกอันนะครับผม ไม่ใช่นะครับ หรือว่าต้องวาดคน คนนอนอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับผม โอเคนะครับผม เมื่อกี้นี้เราก็ไปดูคำใบ้กันมา นี่เขาให้เราวาดประมาณนี้ครับผม ออกมาเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ ยากจริงๆด่านนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย หนังสือมองไม่เห็น มาวาดแว่นตานะครับผม เรียบร้อย <laughs> แม่แว่นตาสีแบบนี้เป็นโจรนะครับที่อยากจะเข้าไปปล้นเงินที่อยู่ด้านในยังไงกันดีนะ หรือว่าเราจะต้องสร้างอุโมงค์ครับผม เพราะว่ามันมีดินที่ค่อนข้างจะแบบนี้นะครับ ไม่น่าใช่ หรือว่าจะเป็นที่สำหรับการขุดดิน นี่วาดพลั่วครับผม มานายควรจะไปขุดดินนะเพื่อน <laughs> สุดยอด โอ้โห ด่านนี้นี่ง่ายดายแน่นอน นี่วาดไฟครับผม เทียนดับแค่นี้นี่ อย่าร้องไอ้หนู เฮ้ย ไม่ใช่งั้นเหรอ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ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  ไฟแค่นี้พอ ไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการ โอ้โห มนุษย์หมาป่า จะแปลงร่างตอนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ นี่ ลองวาดแบบนี้ ไม่ใช่นะครับผม อยากจะให้มนุษย์หมาป่าหายไปนี่ ควรจะเป็นเวลาตอนเช้า โอเค เรียบร้อย อู้ขี้มูกไหล ถ้าแบบนี้นี่เราควรจะวาดรูจมูกหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ มีขี้มูกอีกข้างนึง ไม่ใช่ครับผม งั้นขอลองเป็นแบบนี้นะครับ หลอดดูด ปึ๊บ ดูดขี้มูกออกมา <laughs> บ้าบอเหลือเกิน นี่มันอะไรเอ่ย ที่บีบๆนะครับ เหมือนจะเป็นที่สำหรับปั๊มลม ควรจะมีลูกโป่ง ไม่ใช่งั้นล่ะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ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  นี่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถูกต้องเฉย โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน ถ้าแบบนี้นะครับ เราควรจะมีคบเพลิงใช่ไหมเอ่ย เพื่อต่อกรกับเจ้าปีศาจพวกนี้ นี่ปึ๊บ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 ไฟ ไม่ใช่นะครับ แบบไหนกันดีนะ หลอดไฟใช่ไหมเอ่ย นี่เปิดให้แสงสว่างนะครับผม ปึ๊บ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 แม่ดวงตาแดงๆ ไม่ใช่ครับผม อุ้ย ยังไงกันดี เอ้าเรียบร้อย โอ้ยแม่แก๊งแมวเหมียวน่ารักดีจริงๆโอ้โหอะไรเอ่ยนักมายากลที่กำลังแบบว่าจะเสกกระต่ายใช่ไหมเอ่ยนี่เคยเห็นบ่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บงอเรียบร้อยโอ้โหคราวนี้นี่เป็นเหมือนกับแฟรงเกนสไตน์หรือว่าซอมบี้นะครับนี่ควรจะกินสมองแบบนี้ น่ากินเหลือเกินไม่เจ้าหนูโอ้โหคราวนี้นะครับวาดอะไรกันดีที่จะสามารถกำจัดเจ้าหนูตัวนี้กันได้ที่ดักหนูนะครับผมโอ้โหวาดยังไงวะเนี่ยไม่น่าใช่มาลองวาดเป็น แมวเหมียวละกันนี่ช่วยกำจัดเจ้าหนูหน่อยเมียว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  <laughs> เรียบร้อยโอ้โหกัดตายเฮ้ยดีนะเนี่ยที่เลี้ยงแมวโอ้ พูดอะไรนะฉันไม่ได้ยินเราจะทำให้เสียงของคนนี้นะครับไปไกลขึ้นแบบนี้ตะโกนไม่ใช่ครับผมดูลักษณะของมือนี่น่าจะกำลังถือโทรโข่งอยู่งั้นสินะมาแบบนี้ไปเลยฟึบไม่ใช่ครับผมมันต้องเป็นลักษณะแบบไหนกันนะเฮ้ยชึบนี่ขยายเสียงลองวาดให้มันแบบว่าสวยงามกันหน่อยI love you <laughs> โอเคนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะปวดหัวกันเลยทีเดียวแม่กว่าจะได้แต่ละด่านนี่ใช้ความคิดเหลือเกินนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นี่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋นั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ